Movie Shake สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้มาครับเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อน หลังจากที่เอสรา มิลเลอร์มีข่าวก่อเหตุอาละวาดในฮาวายจนถูกตำรวจเนี่ยจับกลุ่มเหล่าผู้บริหารของ Warner และก็ ดี ซี นะครับก็ได้จัดประชุมฉุกเฉินอย่างกระทันหัน เพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเอสรา มิลเลอร์ โดยมีมติว่าทุกโครงการที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องถูกระงับเป็นการชั่วคราว ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงการปรากฏตัวในหนังเรื่องอื่นๆ ในจักรวาลของ ดี ซี อีกด้วยครับ เมื่อปีที่แล้วในกองถ่าย The Flash นะครับก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าเอสรา มิลเลอร์เนี่ยมักจะสติแตกระหว่างการถ่ายทำหนังอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ส่งเสียงดังโวยวายหรือมีอารมณ์รุนแรง แต่เขาก็ดูจะเสียสติแล้วก็พูดออกมาว่าผมไม่รู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ซึ่งในตอนนี้ครับเอสรา มิลเลอร์ก็กำลังมีผลงานกับหนังภาคต่ออย่าง Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore หรือสัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore ที่กำลังเข้าฉายอยู่ในตอนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.